ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีและก็คนงามแน่นอนมือในเรียบซ้ำๆจากโค้งเฮาสิมัก ลาบงัว สู้พี่สู้น้องกิน เอาพกบีแท้มาใส่แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิพาน้ำร้อนจักหน่อยเจ๊จ้อยบอกว่าก็แปลกใจกันปกติเรามักกินดิบมื้อนี้เราบ่กินดิบพี่น้องผม อืม เป็นหยังยังบ่กินดิบกว่ามันเป็นจังได
อ่ามันสิกระตึกแล้ว
เอาบัดห้าจูบพ่อตับพ่อใดจะคือซอยมุมลืดมุมลืด
โอ้ยมันก็ไม่ไม่แล้วก็ ข้างก็
อืม
ขึ้นแล้วเนาะ
อ๋อเหตุผลของเพิ่นจังสั่น อ่ะให้เจ๊จ่อยซอยซอยอย่าซอยหนาเด้อซอยบางๆกะว่าเฮาลวกน้ำร้อนดีๆจักหน่อยบาดลาบ ลาบขมเนาะมันได้บีแท้มาอยู่ อ่ะโอเคมาเจ๊จ่อยมาจัด
มันหลังมือมุนค่าแต่
อืมโอ้ยถ้าแป้งล้างมือโอ้ยสะอาดยังโสดอยู่แม่นบ่ โสดว่าท่านมีผัวหาให้แน่เด้อว่าซั่นอืมนะ ประกาศหามาสามปีแล้ว <laughs> จะมีผู้ใดสนใจเจ๊จ่อยอยู่พี่น้องก็บอกต่อๆกันไปนะเจ๊จ่อยเราดูขยันแต่ที่พ่อหยังแล้วก็จับแล้วก็ปิดเอาโลดพี่น้องเออเราเป็นเจ้าของเบิดแล้วว่าเพราะฉะนั้นพี่น้องบ่ต้องย่านว่าสิบ่มีอยากมีกินนะพี่น้องเนาะเจ๊จ่อยจัดให้
พ่อยังกินคนละพ่อง่วงจุงเลยจุงมาเลย
อืม จุง นั่นมีข่อยฝนให้เราเด้อเอาซอยบางเจ๊จ่อยซอยบางเฮาสิลวกแม่นว่า
เนี่ย
ลวกแล้วเรียกข่อยสิต้มน้ำซุปเจ้ากินเด็ดแน่นอนอืมนี่ล่ะดีแล้วบางต่อข่อยฝนให้แบบคมๆเลยเอาจัดไปเจ๊จ่อย
เอาเป็นว่านี่น่ะ พ่อพ่อยังจุงมาหมดเลยคนพ่อง่วง
พ่องัวกระจูงเอาพ่อควายกระจูงเอาบ่
จุงมาขาย
อันนั้นเป็นสันมันพุ่นเด้นั่น สันพ่อจะบ่ต้องห่วงซอยใหญ่ก็ได้แต่ว่าต้องบาง เออ ใหญ่ก็ได้แต่ว่าต้องบาง
เมียเข่าอยู่ว่ะ
เขาว่าซั่นข่อยบอกแล้วข่อยฝนข่อยบ่ย้านเมียเนาะ
อย่างนี้
คันเจ้าได้ผัวเจ้าสิย้านผัวบ่
ไอ้อย่างเนื้อบอกว่าเห็นอยากสลัน
บ่เฮ็ดคันเพิ่นบ่เฮ็ดเด้
ไม่เห็นกันแล้วนี่น่ะ
ไล่หนีเจ้าไล่ผัวหนีจักคนแล้ว
ไม่ว่าใครนี่ล่ะไม่เห็นหรอกฮะ
ฮะ เจ้าไล่ผัวหนีจักคนแล้วเอาข่อยถามดีๆแบบ
ไม่เคยมีผัวเสีย
ตั้งแต่เกิดมาอายุห้าสิบกว่าปีบ่เคยมีผัวเลย
อืม ไม่เคยถือผู้ชายบายเดียวผู้ชายจับ
บ่เคยถือผู้ชายบายจักเทียบายหยังอธิบายจักเทียบายหยังบายแขนบายขา
บอก
ฮะ เอ้าบายหยังห่วย
บายว่าคุณมองนะ
บายเบิดคู่หมอง บางเด้อบางเด้อ บู๊ยมันหนาโพดเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเออเอาหนาก็ได้บ่เป็นหยังข่อยข่อยใช้วิธีล้วนให้เจ้าแบบ ข่อยผ่านร้านอาหารขั้นเทพมาแล้วข่อยใช้วิธีล้วนให้เจ้าดีๆเลยเจ๊จ่อยให้เจ้ากินแล้วเจ้าให้นำข่อย อืม
น้องใหม่ว่ะ
ฮะ ข่อยน้องว่ามาค่าเฮ็ดบังข้าวหลามให้แม่ยายท่อน สรุปว่าสวดเอาค่าค่าดองเอาจังใดนี่ข่อยสิได้บอกถูก
อ่ะ เราให้ใกล้ตัว
เราให้ใกล้ตัว
อืม <laughs>
เราให้ใกล้ตัว เขามาอยู่นำบ่เฮ้ยสิไปอยู่นำเขาบาด
ไปอยู่น้ำหอมเด้อ
มาให้มาอยู่นำเจ้าแม่นบ่
ไปอยู่น้ำ
เอาให้มาอยู่นำหน้าหน้ามีบ่หน้าให้เขามาอยู่นำมีหน้าเฮ็ดบ่
แบบ หน้ามีหาอะไรกว่า
หาอะไรกว่ามีเฮียนบ่
แค่ก็มีอยู่คนเดียว
เฮียนก็มี
อยู่คนเดียว
หน้าก็มีอยู่ผู้เดียวพร้อม
อืม
เอาเอาเอา
หากินเก่งพร้อม
หากินเจงพร้อม
ก้นปูนไม่เต็มทั้งสีบ่มา
ก้นปูบ่ได้เต็มถังสีบ่มา คันสมมุติไปละพ่อบักนัดอยู่สวนเขาเจ้าอยู่ในสุกหอมๆนี่คิดว่าสิเอาบ่
เอาเนื้อเพิ่นไปเห็นเนี่ย ถ้าบ่เห็นก็บ่เอาหรอกยำจับ
คันพ่อน้องไม้น้อยใหญ่ๆอยู่ก่อเขาเจ้าล้อมหัวไว้เอาบ่
บ่เอาหรอกยำจับ
ญาติเพิ่นจับเอาเป็นหยังบักบักนัดอยู่ในสวนเพิ่นคือเอาซั่น
อันนั้นไม่สุกเนี่ยเพิ่นมากินเพิ่นเบียร์
เพิ่นบ่กินเพิ่นเบียร์โอ้ฮู้ว่าเพิ่นเบียร์พร้อมเพิ่นบ่กิน อืม ครับ อ่ะ อ่ะ จัดไปเจ๊จ้อยเอาเบิดซอยเบิดเลยเนาะเจ๊จ้อยเนาะอืม
ภายในไม่กินน้ำ
บ่กินเท่าสองคนนี่ละก็มีตาแดงมีเจ๊นุ้ย ข่อยเจ้าเต็มที่สี่คน เอาเจ๊จ้อยบรรเลง อืมเอาตึ๊บเรียบร้อย ก็พอได้ผัวน้ำเขาอยู่เด้ล่ะเนาะเฮ็ดกินก็เฮ็ดเป็นอยู่ล้วนแม่นว่า
ล้วนแล้ว
เฮาสิล้วนพอเฮิมๆเนาะเจ๊เนาะ
ไม่กินข้าวมันเปล่า
อืมกินเฮาสิเฮ็ดพอเฮิมๆพี่น้องผมบาดนี้เจ๊จ้อยเตรียมหยังไว้เนี่ยเครื่องปรุงจะใส่หยังแหน่
ครอบครัวแล้วพริกผง
ครับผม ครับผม
ชูรสดีน้ำปลา
สู้รส อืมแล้วก็น้องพร เจ๊จ้อยก็กินเจ้าฮู้จักน้องพรบ่
จากเลย
กินดูบ่นี่สิ
กินอยู่เส้นบะลายมันขม
อืมบอกบอกบอกน้องพรมาหาข่อยนะ เขาบ้ามีได้แล้วน้องพรว่าซั่นบอกแน่บอกให้แน่
เขาบ้านบ้านมีมาผม
โอ้ย <laughs> ฟ้องได้ไปวัดมาเนี่ยนี่ อืมก็บอกหยอกไปจังซั่นล่ะฮักน้องพรมันรักน้องพรเอาโอ้ยเขินกินบักพริกตาย <laughs> เฮาสิลวกพอเพิ่มๆพี่น้องผมเฮาสิลวกพอเพิ่มๆเอาสุกจัก สามสิบเปอร์เซ็นต์พอขั้นสันหยาบเนาะครับขั้นสันหยาบเป็นเสือแล้วก็สัน เสือกับสันสันนั่นบ้ามีบ่คิดยากดอก แต่ว่าเสือนี่คันสุกโพดนี่มันสิบ่แซ่บ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อสูตรจำสูตรตาแดงบ่ได้ตอนนั้นตาแดงลวกเด้ ลวกแบบต้มน้ำลวกแต่บ้ามีนี่เอาแบบไอ้นี่เลย อ่ะ มา เบิ่งว่าสุก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของบ่าวมีเป็นแนวใดพี่น้อง
ตอนนี้
หึ
ก็ปวด
อืม อืมโอ้ใส่หยังก่อนสู้รสเลยบ่ แล้วแต่เจ้าสิใส่เด้
จะได้น้ำเนี่ย
ใส่อีกแหน่ มัก เอา บ่ต้องย่านเชียงปรุงเบิดอยู่เฮียนเบิดก็เอาหามาเติมตลอดอืมเอา ไม่ใช่จ้อยให้เกียรติมา ได้ผัวคักๆเจ้าคลิปนี่
ใช่อะไรมันสิรุน
ได้ผัวคักเจ้าคลิปนี่อืม จัดลงไป อืม อ่ะบีลงไป ทางมันลงไปพี่น้องผมทางมันลงไปพี่น้องทางมันลงไปพี่น้องผมของแท้บาทนี่ ของแท้หยอดจังหน่อยเนี่ยเจ๊ ขอบคุณบ้าวเอ็ดหลายๆด้วยครับเด้อ อู้ อืม อย่าฟ้าว อู้พี่น้องเกินว่าสิเบิดพกไม่ใช่จอย อืม อย่าฟ้าวเด้อข่อยคนให้ มันสิเป็นจังได๋ล่ะเจ๊จอยมันสิกินได้อยู่วะพักนะเบิดตัวครับ
ใช่อะไรอยู่บ่ใช่บ่เลย
บ่ซีมซะก่อนบ่เจ๊เจ้ามั่นใจปานนั้นบ่ เดี๋ยวผมคนให้เลยให้เจ๊จอยซีมให้มันเข้าซีนเข้าหนังซะก่อนนะเจ๊ อืมเอาเจ๊จอยจัดไปอืมให้เจ๊จอยผู้เดียวลวก อืม อืม ฟังได้บุญพิจารณาอีกต่างหากไม่ใช่หา
อืม จังที่ที่อยากกูเจอกูกินเหล้ากูกินเหล้ากินเหล้ามันชอบเจ็บมึงอ่ะ
<laughs> เอากินเหล้ามื้อเช้าเพียกหนึง
มันยัน
คิดคิดว่ามันจางบ่
ยันไม่จักกูสัตว์น่ะ
เอาพอแล้วล่ะซ้ำนี่ ใช่บ่ครับบ่ครับเดี๋ยวไอ้หนุ่ยผมเดี๋ยวมาให้ดอก ข้างมันโลดเนี่ยแดง มันใจแล้วว่าแซ่บนี่แม่ยายจอยใส่ผักเลยหืมเสียข่อย
เที่ยอยู่ เราก็กินเหล้าแล้ว มันจางน่ะ
เดี๋ยวปากกินเหล้ามันก็ธรรมดาล่ะพูดนะพี่น้องผัก เป็นนางเอกรับเชิญอีหลีเนาะเจ้านี่เนาะ เทบีกันว่าเบิดพวกพี่น้องมันขมเนี่ยบ่ล่ะ
ผมอยู่ ใช่อยู่บ่มันบ่ค่อยไปเป็นไดเอ้ย
ฮะ เอาอีกอยู่บ่ยัน
เอาอยู่บ่
บ่ละ ให้เจ้ากินพอดีพองามของเจ้าอุ้ยพี่น้องฟิวของซีนมันยังมีความเป็นเอ่อ มันมีความเป็น หยังก็เจ๊จอย แคนดีอ่ะซีนมันยังออกแดงๆอยู่ซึ่งเฮาสุกทางนอกไอ้นี่ทางใน มา วางหันเจ้าซีมแล้วแม่นบ่
มันขาดนี่กูกินเหล้าแล้วไม่จักว่าจางมันเข้มบ่
อืม อืมว่ากันใส่น้ำปลาอีกก็ ไต่ถามหาถอนเลยเจ๊ อืม เอาพี่น้อง หอม ขมบีแท้แซ่บ ร่วมๆเข้าไปแล้วแซ่บ ได้แรงจัดแกงมาแล้ว ต้มเปียเอาเจ๊จ้อย ครับ จักว่าโผล่รถบ่ต้องยอมบ่อย่างนี้แดงก็กินน้ำ อืมอืมบ่แซ่บป่วยพี่น้อง
ไม่ใช่ป่วยว่ะ
อืม เอาละ อืมไป
เจ้าไปเจ้าไปเลยเนี่ย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเรายาวไปยังจะเข้าไปลึกตลาดก่อนจังเอาไป
หนาว
เอาเจ๊จ้อยจัดไป อืมน้ำตาตะกะแตน
โอ้ ย
อืม เอาตาแดงมาแล้ว เอานั่งอยู่ฟังนี่
นี่เขาแล้วเราเราเขาครับ
อืมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวก็เขามาพี่ซะให้ตาแดงเออ ตาแดง ครับอันนี้ต้มเปี้ยตาแดงจัดให้เลย
มันเริ่ม
เปี้ยครับเปี้ยเนี่ยว่าสั่นอืมลองนี่เบิ่งครับ
จัง
สุดยอด เอาเจ๊จ้อยจัดไป อืม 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 อืม
มันเดา
ใบกระเดา อืมเอา กินลงไป
<laughs> อยู่กว้าง
อืม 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 บักพริก อืม อืม เป็นจังได ตาหักได้เจอแล้วก็ตาหักได้แบบฉบับของเราล่ะพี่น้อง ท่านใดโสดท่านใดอยากมีเมียแล้วก็มาสร้างฐานะนำกันมาสร้างอยากสร้างกินนำกันระว่างเอาเว้าตรงๆแนวนี้ครับผู้ใดสนใจเล่าก็ เว้ากับบ้าเว้าผ่านบ้ามีมา
แบบปรุงแซ่บบ่แบบปรุงแซ่บ
แล้วก็แสดงตัวตนแน่บ่แม่นหยอกเล่าเด้อพี่น้องเด้อไอ้ตนเล่าเล่าก็ เป็นผู้สาวบ้านๆอ่าซื่อๆบ่มีพิษบ่มีภัยดอกเล่าแต่ว่าคันงัวผู้ใด เปรี้ยวๆแน่เราจูงไปโลด
บอกไป
นะ โอ้ยมันก็เสียบเบิดเท่านั้นเลย ลาบสุก ความสุกนั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาสุกเท่านั้นแล้วก็ต้มเปี้ยๆของตาแดง อืมแล้ว แล้ว คำสิเว้า กับความแซ่บ อืม เพราะก็เราเลยมาใส่ใจ
โอ้โหมัน
ต้นใหญ่ อืม ว่ามันเสียใจ
ก็มี
ขอด้วยครับ เดี๋ยวลองมันจะแดงก่อนอืม แซ่บแล้วไล่ในปาก
อืมยำ
เนี่ยปังไม่ยำยาก เอาลิ้นเลียๆก็ได้แล้ว อืม
เปีย
อืม อืม อืมอ่ะ ลงเข้าไป อืม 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 อืมให้
อืมอืมโอ้
กินกระเทียมบ่เป็นเหรอ ฮะ
กินผักเรา
มันก็เราแทนกินกระเทียมบ่ค่อยเป็นบ่
เป็นนี่แหละ <coughs> กินไปเสียแล้ว
กินให้เบิ่ง จะว่าอ่อนเผ็ดบ่ ครับ
มันหาคนไปยิงปืนเงินคือตัวคิดว่าปืน
อืมเดี๋ยวของมันไข่อะ
ป้าหมดว่าแล้วนี่ขึ้นมารับงานว่า
บ่ อืม
นั่นมา
เด็กมันใหญ่
ประมาณ หาขึ้นมาจังขึ้นลงมอง
อืม
ป้า
หาขึ้นไปหาเชียงขึ้นบ่
ว่า ว่าเนี่ย
เดี๋ยว ว่ามันเล็กน้อยคือกับพวกว่ามันปีใหม่
บ้าแม่นไม่ถึงกับพวก
อ๋อแม่นมันอยู่
ฉันยังคนอ่ะมันจะคนนี้คนนี้คุณจะบอกกันอยู่กูว่าจะลงมาบังเวีย
อืม
บอกกันคนนี้เขาบอกยังกัน
อืมมันเขาเจ้ายิงกันบ่
มันกำลังต้มแบบหาเรื่องง้อมันกันเหมือนบนบ้าน
อืม อืม ลงไปน่ะ ตาเจ้ากระเตียงจัดไป ลูกยกเขาไปป้ามกันบ่
ฮะ
ยกไปป้ามกันหลังจากไปเอาปลาแล้วไปดิมันจะคนเราอยู่คนหาเสี้ยนแหไป
ให้มัน ให้มันแดดก่อนเด้อ
หืม
ให้มันแดดก่อนน่ะ
เออไปมึงอยู่ละเห็นตัวใหญ่บ่
อืม
อื
พอแทน
ม จับลงไป จับไป
เขาอยากเอาไปกินตัวเสียโพนหาเขาอยากไปหาอยากหากินกินนี่มันเถอะเรื่องซักข้างในกับปลาอะไร สาม
สาในโรงเรียนบ่
เออ
เห็นปลาอยู่บ่มีปลาอยู่
ว่ามีหน่อมันก็มันแต่เจ็บมันเจ็บมันโพอยู่
เห็นอยู่บ่
อืม ปลาไหลไปเดี๋ยวต้องหมดนึง
อืม อืม อืมจะไปนั่นละของดี อืม
<laughs>
อืม ข่อยว่าจะเลือดนั่นเรียกอะไร
ย่าง
อ่าลีเลียเลือดพี่น้องผม
ย่าง
หยอกเรียน ก็มันว่าครับแล้วก็ซื่อๆสาวบ้านๆเฮานี่ละ อืมเขาไม่สนใจคิดว่าอยากสร้างเนื้อสร้างตัวของเราก็ ติดต่อบามีมาได้ ก็คือตอนนี้เขาโสดเนาะ
ต้นแล้ว
อืมก็บ่ต้องถือว่าเท่าไรอายุทั้งห้าสิบไปนี่
อ่า อ่าสองปี
ฮะ
สอง
ห้าสิบสองปีอืมบ่ทันเฒ่าดอกซ้ำบ่ทันได้เบี้ยยังชีพ คันได้เบี้ยยังชีพก็สิติดต่อไอ้ร้านข่อยมาเอาเจ้าอยู่ อย่างน้อยๆเขาก็ได้มีเงินเดือนใช้เนี่ยเจ้
อ่านั่นย่างบ่ฮะ คือว่าอีผู้ใดก็ฮะ
หึ
นี่แล้วมีไม่รู้คนมาคือว่ายังก็ฮะ
ผู้ใด ผู้ใด
ไม่ได้แล้วมีรู้คน
ลิใดลิข่อยนี่บ่
อืม
สี่เด้ ใหญ่สองน้องหนึ่งแล้วก็ข่อย
คือว่ายังมา ผู้ผู้ใดไปอ่านมั่ว
หึ
ผู้ใดไปอ่านมั่ว
ใช่วะ
ผู้ใดไปอ่านมั่ว
ยายจันเดียว
เพิ่นมาบ้านนั่นเถอะบ่บ้าน
หึ อืม อืมบักพริกขอได้เด้อบักพริกข้างนี่
อืมเนี่ย งานหลายผลพักกัน
อืม
อืมออกขม
อืม หมูกับเทียมเราไม่กินน้ำ
<laughs>
นี่รักสบายสบายพี่น้อง บวกทุกสามสิบเปอร์เซ็นต์ รสชาติออกมา โคตรแซ่บ สวยๆสิพาเจ๊จ้อยไปเอาปลา ซึ่งเจ๊จ้อยบอกว่าที่เฮ็ดแน่นอนพี่น้อง
ป้าไว้ดูก่อนไม่กินกับมันขายก็ได้ลงมาหาที่หาที่พวกคุยกันไป
ว่า
อืม
เจ้ามาขายรถข่อย ไปท่าน้ำเจ้ากับพ่อจะเอารถ
ฮะ
ข่อยบ่เอาน้ำดาวจะเอารถ
ให้ผู้ใดแหละพาไปดึงแค่ซอย
ฮะ ได้ป่ะ
กึ่งแค่ซอยปลาอะไรอยู่เนี่ยกูมันขึ้นแค่ซอย
เครื่องอีหยังซอยวะ
ดึงแค่ดึงผู้เดียวไม่ได้เด็ก
ข่อยนี่เด้อืมสองมือก็เฮ็ดได้ลบไปเนี้ย
ปลากูก็พอกูต้นให้ มันต้องห่อนแบบนี้มันช้าลงมันเป็น <laughs> ไปเขาว่าอยู่สิล่ะไปเมืองผ้าเมืองผ้าก็มาถ่ายรูปอันนี้แบบนี่อัน ป้าพิศา มันน่ะมันกินพอดี
อืมมันยังไงล่ะ
ว่า เห็นว่าเศร้ายิ่งก็เห็นผีอยู่โอ้ยเห็นรถเนี่ยคืออันมันเป็นโมงของเราอยู่
อืม อืม
มันได้ว่าเห็นว่าเศร้า
อืม
เหยียบย่ำเขา
อืม
เห็นว่าเศร้าเลือกเกิด
เดี๋ยว
เห็นมันนั่งนำ
ว่าเจ้าเห็นบ่บาด บ่เห็นยาบ่
ว่ามาหลดยังยังมีมือ
อืมได้เอาให้ก็เอาให้รถ เอา ไปเจ๊จ้าพี่ชิมให้นะ
อืม
พี่ชิมให้นะ
นั่นก็
กะขอบคุณ
เอาก็ขอบคุณ
ผู้ไอ้ผู้ชมหลายๆค่ะ
ขอบคุณอะไรเด้อก็นาย
ประมาณ อืม
ไงไง
จะ ฝากติดฝากตาม ฝากเนี่ยฝากตัวนี้ด้วยค่ะว่าสันเด้อ อืม
โอ้ยกินคำนี้ค่ะขวบตายเลย
อืม อืม เอาเอา เอา เอาเอา <laughs> คำหยิบว่าข้าข้าเจ้าว่าเจ
<laughs>
อืม อืมเอา จัดไป
บ่ได้เตรียมใจเนาะ
เบิดแล้ว เจ๊ให้เบิดแล้ว ก็เห็นแต่เจ้าพี่หน้าคำเขาเจ้าเป็นอย่างคือเจ้าเจ้าเจ้าม่วนกว่านี่ข่อยต้องเกียบย่ำเจ้าสิกิน
จมมันก็นั่นยัน
เออ อืม อืม อ่ะเอาไป อืม ฝากเนี่ยฝากตัวนี้ด้วยค่ะลองว่าดู
ฝากแล้วผักตัวแล้วคุณจะต้องการติดตามได้
เอาโอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับกับเจ๊เจ้าเฮาปิดกล้องเขาเลยบาดสิเป๊กต่อว่าซั่นพี่น้อง